ให้ผมอยู่ในสภาพที่สุขภาพดีตลอด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก๊อฟ rapi-rabi ครับผม
Jackie Rapi-rabi นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการทำให้ผมยาวไวขึ้นนะคะ
โอเคมีคำถามนะครับผมอ่าถ้าเราจะทำให้ผมเรายาวขึ้นเนี่ยเราต้องใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่ครับผม
สำหรับการที่ทำให้ผมยาวไวขึ้นนะคะ ปกติแล้วนะคะ คนเราในระยะเวลา หนึ่ง เดือนค่ะ ผมจะยาวขึ้นประมาณ
อืม
หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะแต่ในระยะยาวนะคะ
อืม
ในระยะเวลา หนึ่ง ปีเนี่ย จะอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ
อ๋อครับผมแล้วทำยังไงผมถึงจะยาวขึ้นไวครับ
สำหรับวิธีที่ผมที่ทำให้ผมยาวไวขึ้นนะคะ หลักๆมี สาม วิธีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอธิบายกันเลยนะคะ
rapi-rabi。
วิธีแรกเนี่ย อาหารและการนอนสำคัญมากๆเลยนะคะ เรื่องอาหารที่สำคัญต่อรากเส้นผม อันที่สำคัญหลักๆก็คือวิตามิน แร่ และโปรตีนค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรบ้างครับผม
ถ้ายกตัวอย่างนะคะ ก็จะมีพวกสาหร่ายนะคะ ผักสีเขียว สีแดง โยเกิร์ต มะเขือเทศ แอปเปิลนะคะ องุ่นค่ะ ก็จะดีต่อผมมากๆค่ะ ส่วนเรื่องนอนนี้อาจจะมีบางคนรู้จักในช่วงเวลานาทีทองนะคะ
อืมเคยได้ยินมาเหมือนกันครับอันนี้คือสี่ทุ่มถึงตีสองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองนะคะ
อืม
เวลานอนเนี่ย growth hormone นะคะ ฮอร์โมนที่ทำให้กลับมาเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะหลั่งออกมานะคะ ซึ่งมีผลดีต่อรากผมนะคะ และสามารถทำให้ใบหน้านะคะ และผมเนี่ยกลับมามีสุขภาพดี และไม่แก่ก่อนวัยอันควรด้วยนะคะ
อืม อืม
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ พักผ่อนในช่วงเวลานี้เนี่ยให้เพียงพอนะคะ วิธีที่สองนะคะ ให้ผมอยู่ในสภาพที่สุขภาพดีตลอดค่ะ สำหรับวิธีนี้เองนะคะ ก็คือง่ายๆเลย ไม่ใช่ว่าจะไม่ตัดผมเลยนะคะ การที่ไม่ตัดผมเลยนะคะ ก็จะทำให้ผมเนี่ยยาวก็จริงค่ะ แต่ข้อเสียก็คือปลายผมนะคะ จะค่อยๆขาดไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะทำให้ผมเราดูไม่สุขภาพดีเลยค่ะ
อืม
เหมือนกับคนที่มีปลายที่แห้งเสียนะคะ ทางที่ดีแล้วนะคะ เราควรที่จะค่อยๆเล็มปลายออกไปทีละนิดค่ะ เวลาที่เราเล็มปลายออกนะคะ ผมก็จะสามารถยาวขึ้นมาและดูสุขภาพดีมากขึ้นนะคะ บวกกับการที่เราไปทำทรีทเมนต์นะคะ หรือว่าไปให้ร้านทำผมดูแลผมต่อค่ะ วิธีที่สามนะคะ คือการนวดหนังศีรษะค่ะ
อืม
การนวดหนังศีรษะนะคะ จะช่วยทำให้เลือดบนหนังศีรษะนะคะ สามารถหมุนเวียนได้ดีค่ะ และช่วยให้รากผมนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นค่ะ วิธีการนวดหนังศีรษะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราจะใช้อุ้งนิ้วอันนี้นะคะ นวดบริเวณหนังศีรษะนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะ จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับใบหน้าได้ด้วยนะคะ การนวดหนังศีรษะนะคะ สามารถทำเองได้นะคะ โดยที่ไม่เข้าซาลอนเลยก็ได้ค่ะ เราสามารถทำเองได้
อืม
ครั้งต่อไปนะคะ เราจะมา เราจะมาสาธิตนะคะ การนวดหนังศีรษะกันดีไหมคะ
ดีเลยครับผม
อืม โอเคค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะเราก็ได้รู้วิธีการทำให้ผมยาวไวขึ้นนะคะ หลักๆสามวิธีกันเลยนะคะ สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
อ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ
ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย